สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรู้ยังครับ ผมต่ายนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาถามคำถามที่อาจจะทำให้หลายคนดีใจมากเลยครับ ว่าถ้าโลกไม่มีแมลงเลยสักตัว มันจะเป็นยังไงครับ มาดูกันก่อนนะครับว่าถ้าโลกของเราเนี่ยไม่มีแมลงจริงๆ มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง และทำไมผมถึงบอกว่าเราอาจจะไม่อยากให้มันเกิดขึ้นจริงๆครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปฟังกันเลย ก่อนอื่นนะครับ มาทำความรู้จักกับแมลงกันสักนิดครับ รู้ยังว่าแมลงมีกี่ชนิดในโลกใบนี้ ตอบเลยครับ มีมากกว่า 1 ล้านชนิดที่เราค้นพบแล้วนะครับ และนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าอาจจะมีถึง 6-10 ล้านชนิดเลยทีเดียว คิดดูสิครับ ถ้าเอาสัตว์ทุกชนิดในโลกมาเทียบ แมลงคิดเป็น 80% เลยทีเดียวครับ แมลงนะครับ มีตั้งแต่ผึ้งตัวเล็กๆ ที่ช่วยผสมเกสรให้ดอกไม้ ไปจนถึงแมลงสาบที่ใครๆก็เกลียด แต่จริงๆแล้วนะครับ มันกินของเน่าเสียช่วยทำความสะอาดโลกให้เราครับ แล้วถ้าแมลงทั้งหมดหายไปล่ะ เตรียมตัวให้พร้อมครับ เพราะผลที่ตามมามันใหญ่กว่าที่คิดเลยครับ สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นนะครับ คือระบบนิเวศของโลกจะเริ่มพังครับ ลองคิดดูสิครับ ผึ้งและแมลงตัวอื่นๆทำหน้าที่ผสมเกสรให้พืชราว 75% ของพืชที่เราปลูกกิน ไม่มีแมลงเท่ากับไม่มีการผสมเกสร และเท่ากับไม่มีผลไม้ ผัก และธัญพืชครับ ใช่ครับ แต่ถ้าไม่มีแมลงผสมเกสร ก็ยังมีลมผสมเกสรให้ได้อยู่นะครับ ใช่ครับ แต่ลมผสมเกสรได้แค่บางชนิดเท่านั้นนะครับ อย่างข้าวโพด ข้าวสาลี ส่วนมะม่วง มะละกอ แตงโม กล้วยที่เราชอบกินกันนะครับ ต้องพึ่งแมลงเกือบทั้งหมดนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ แมลงหลายชนิดกินซากสัตว์และของเน่าเสียครับ ไม่มีแมลงแปลว่าขยะธรรมชาติจะไม่ย่อยสลายครับ ลองนึกภาพดูนะครับ ใบไม้แห้ง กิ่งไม้ มูลสัตว์ ซากสัตว์ กองเป็นภูเขาไปหมดเลยครับ และนี่ยังไม่รวมแมลงที่กินแมลงศัตรูพืชด้วยกันนะครับ ไม่มีแมลงตัวดี แมลงตัวร้ายก็จะแพร่พันธุ์ ไม่มีใครควบคุมได้ครับ ต่อมานะครับ คือเรื่องห่วงโซ่อาหารครับ รู้ยังว่าสัตว์เยอะแยะมากมาย กินแมลงเป็นอาหารนะครับ นกเล็กๆหลายชนิด กินแมลงเป็นอาหารหลัก ไม่มีแมลงเท่ากับไม่มีอาหาร เท่ากับนกตายครับ แล้วสัตว์ที่กินนกก็จะไม่มีอาหารตามมา เป็นแบบโซ่ลูกโซ่ไปเรื่อยๆครับ กบ จิ้งจกก็เช่นกัน พวกมันกินแมลงเป็นหลัก บางชนิดกินแมลงได้วันละหลายร้อยตัวเลยครับ ปลาเล็กๆหลายชนิด กินลูกน้ำ แมลง และแมลงที่ตกลงน้ำครับ ไม่มีแมลง ปลาพวกนี้ก็ตายหมดครับ แล้วปลาใหญ่ที่กินปลาเล็กก็จะตายตามครับ ห่วงโซ่อาหารจะขาดตอนไปชิ้นใหญ่เลยครับ เรามาถึงเรื่องที่น่ากลัวที่สุดแล้วครับ นั่นคือเรื่องอาหาร อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ พืชผลการเกษตร 75% ต้องพึ่งแมลงผสมเกสร ถ้าไม่มีแมลง เราก็จะไม่มีผลไม้ทุกชนิดเกือบทั้งหมดครับ แอปเปิล ส้ม มะม่วง สตรอเบอรี่ ผักหลายชนิด แตงกวา มะเขือเทศ พริก ถั่วต่างๆ ถั่วเหลือง ถั่วลิสง กาแฟและช็อกโกแลตก็รวมอยู่ด้วยนะครับ จะเหลือแค่ข้าว ข้าวโพด ข้าวสาลี กับผักใบเขียวบางชนิดที่ลมผสมเกสรให้ได้ครับ แต่นี่ยังไม่จบนะครับ เพราะไม่มีแมลงย่อยของเน่าเสีย ดินจะขาดธาตุอาหาร พืชที่เหลือก็จะเจริญเติบโตไม่ดี ผลผลิตลดลงอย่างมากครับ คาดว่าประชากรโลกจะขาดแคลนอาหารอย่างรุนแรง อาจจะเหลือคนได้แค่ 20-30% ของปัจจุบันเท่านั้นครับ ลองมาจินตนาการโลกหลังไม่มีแมลงกันดูนะครับ ป่าไผ่อาจจะเป็นพืชพันธุ์หลัก เพราะไม่ต้องผสมเกสรครับ แล้วก็หญ้าต่างๆ โลกจะเป็นสีเขียวโทนเดียวไปหมดครับ ไม่มีดอกไม้สีสัน ไม่มีผลไม้หวานๆครับ สัตว์ส่วนใหญ่นะครับจะสูญพันธุ์ไป เหลือแต่สัตว์ที่กินหญ้าและใบไม้ กับสัตว์ขนาดใหญ่ที่กินซากเน่าเสีย อย่างไก่ฟ้า หมูป่า และก็ช้างครับ ใครที่ชอบดูผีเสื้อบินไปมา ชอบฟังเสียงจักจั่นเวลาเย็นๆ ขอโทษด้วยนะครับ จะไม่มีอีกแล้วครับ โลกจะเงียบมาก แล้วก็อย่าลืมครับ มนุษย์ที่เหลืออยู่จะต้องแย่งกันกินข้าวกับข้าวโพดครับ ความขัดแย้งและสงครามน่าจะเกิดขึ้นบ่อยมากครับ อย่างไรก็ตามนะครับ มันพอจะมีข้อดีอยู่นิดหน่อยนะครับ เช่น ไม่ถูกยุงกัดครับ ไม่เป็นไข้มาลาเรีย ไม่เป็นไข้เลือดออก ไม่มีแมลงมารบกวนตอนนอน ไม่มีมดเข้ามาในบ้าน ไม่มีแมลงศัตรูพืช พืชที่เหลือจะไม่ถูกกัดแทะ ไม่ต้องซื้อยาฆ่าแมลง ประหยัดเงินครับ ถ้ายังมีเงินใช้อยู่นะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ ข้อดีพวกนี้เทียบกับข้อเสียแล้วมันไม่คุ้มเลยครับ เหมือนเอาเหรียญทองหลายร้อยเหรียญเนี่ยไปแลกกับแมลงวันตัวเดียวครับ จากทุกอย่างที่เราเล่ามานะครับ เราจะเห็นว่าแมลงไม่ใช่แค่สัตว์เล็กๆที่น่ารำคาญนะครับ แต่มันเป็นเสาหลักของระบบนิเวศของโลกเลยทีเดียวครับ เพราะว่าแมลงนะครับทำหน้าที่ผสมเกสรให้พืช เท่ากับได้อาหาร มันย่อยของเน่าเสียทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ครับ และตัวมันเองยังเป็นอาหารของสัตว์อื่นได้ ห่วงโซ่อาหารจะสมบูรณ์ครับ และตัวมันยังควบคุมแมลงศัตรูพืชครับ เพื่อสมดุลของธรรมชาติครับ ถ้าเปรียบโลกเป็นเครื่องยนต์นะครับ แมลงก็เหมือนน็อตตัวเล็กๆที่ไม่มีใครสนใจครับ แต่ถ้าหายไปเครื่องยนต์ทั้งเครื่องจะพังไปเลยครับ และนี่เลยเป็นเหตุผลที่นักวิทยาศาสตร์เรียกแมลงว่า Keystone Species ครับ หรือสัตว์กุญแจสำคัญของโลกครับ ตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมครับว่าทำไมคำถามที่ว่าถ้าโลกไม่มีแมลงจะเป็นยังไงคำตอบก็คือเราจะไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลยครับ แมลงอาจจะน่ารำคาญนะครับ แต่ถ้าไม่มีมันแล้วเนี่ยโลกเราจะไม่สวยงาม และไม่อุดมสมบูรณ์แบบที่เป็นอยู่ตอนนี้ครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องรู้ยังครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ